โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอ่าอยู่กับผมเช่นเคยในเกม Ragnarok Online นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ อ่าเซิร์ฟเวอร์ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมรองรับทุกระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมสามารถดาวน์โหลดลิงก์อ่าใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผมโอเคก็อยากดูการอ่าทำ Data เพิ่มเติมนะ Data พื้นเทาทั้งในมือถือทั้งอ่าใน คอมนะ แล้วก็สามารถดูได้จากช่องผมเลยนะอ่าค้นหาที่ playlist ดูนะ โอเคก็จะมีสอนทำนะครับผมอ่าโอเค วันนี้ก็จะมา ล่าคอมนะครับผมล่าคอมนะ คอมรูธรรมดาเปล่าๆเลยนะ ก็จะอยู่สักชั่วโมงหนึ่งละกันนะ จะดูว่า มันจะ drop ให้สักกี่อันนะครับผมก็แต่ก่อนนะที่แบบ ล่าโหดๆเลยนะ คือแบบ top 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 form เลยนะ ก็ประมาณ กัมหนึ่งยี่สิบห้าหนึ่งกัมนะสามสิบนาทีได้ยี่สิบห้าอันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ rate drop มันเป็นยังไงบ้างนะ จะ drop ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะ โอเคก็ เดี๋ยวไปลองล่าดูกันเลยนะ กดกำแรกไปก่อนเลย โอเคของที่มา ก็เป็นแค่ Hunter Bow บวกห้านะครับผม แล้วก็ธนูเงินนะ ไม่มีอะไรมากเลย status ก็เป็น DEX เก้าเก้านะ AGI เก้าแปด เพราะว่ายัง เพราะว่ายังไม่เก้าเก้านะ ไอ ดี ผมอ่าโอเค ผมก็กดไปก่อนเลยหนึ่งกรัมนะ โอเคนี้กด กดเล่นๆ กดคูณ drop เล่นๆกดคูณ อี พี เล่นๆนะ เพราะว่ามีเยอะใช้ไป ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชั่วโมงนี้มันจะได้สักกี่อันนะ แต่ล่าสุดผมมาเนี่ยคือโห drop ยากมากเลยนะ ล่าสุดที่มาเนี่ย อันแรกนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ อันแรกก็ยังไม่โผล่เลยนะ ยิงเป็นสิบอะยิงเป็นยี่สิบตัวกว่าจะได้แต่ละอันน่ะ เราต้องทำเวลาหน่อย ขยงขยะนี่เก็บไม่ได้เลยนะ ไม่มีราคาเลย โอ้อันแรกมาช้ายังวะ ฮัลโหลอันแรกอะเพื่อน อันแรกมายัง rate drop rate drop แม่งแปลกๆแหละ rate drop แม่งแปลกๆแหละ เฮ้ยสักอันเด้ สักอันดิวะสักอันดิวะ ถ้าใส่คอร์สเต็มมาแบบคอร์สเต็มแบบเต็มตัวบวกสามเนี่ยผมว่าโอกาส drop น่าจะเยอะกว่า แทบแทบเหมือนกดกำสองอันพร้อมกันเลยอ่ะผมว่าอ่ะได้ละอันแรก หลายตัวอยู่นะ ยิงยิงหลายตัวอยู่นะกว่าจะมาอันแรกเนี่ยหลายตัวอยู่ ต้องอาศัยแบบจังหวะฟุกๆเลยอ่ะ เอ้ยอันที่สองมาอันที่สองก็มาไม่ช้าเท่าไหร่ไม่ช้าเท่าไหร่ อ่าเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ เริ่มมาแล้วอันที่สามเริ่มมาแล้วว่ะท้ายของกรัมนะ กรัมแรกนะอันนี้กรัมแรกนะครับผมก็ เหลือเหลือเหลือสี่สิบกว่าวิ ได้มาเท่าไหร่วะ สิบสามอันปะ ทีแรกอ่ะสิบห้าทีแรกก่อนไปรับบัฟอ่ะ มัน drop ดีมากเลยนะมัน drop มาเป็นสิบเลยพอเข้าสิบห้าทีหลังเนี่ยคือแบบโอ้โหยิงแล้วยิงอีกอ่ะยิงแล้วมันไม่ drop เลยอ่ะเออคือยิงเยอะมากเลย กลายเป็นว่ามันมันอ่ะได้เพิ่มมาเป็นอันที่สิบสี่ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ เพราะว่าสิบกว่าอันในหนึ่งกรัมก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคถ้าไปขายอันละสามหมื่นสิบอันก็สามแสนแล้วอืมถ้าสิบอันกว่าๆขึ้นไปก็ประมาณสี่แสนห้าแสนอืมถ้าแบบ ไม่ได้รีบใช้เงินอะไรนะ หมายถึงว่า ล่ามาแล้วเอาไปตั้งขายผมว่ากำไรก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่ น่าจะนะค่อนข้างที่จะง่ายได้อยู่แล้วก็ไม่น่าจะเปลืองด้วย โอเคกำนี้ก็ ตอนนี้ก็สิบสี่สิบสี่อันนะโอเคก็เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนสิบสี่อัน โอเคเดี๋ยวมาดูกรรมที่สองกันว่ามันจะแตกต่างจากกรรมแรกเยอะไหมจะได้น้อย กว่าหรือมากกว่านะ อืมก็โอเคผมว่า rate นี้ rate นี้โอเคอยู่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ โอเคกดกรัม ไปครับกรัมที่สอง ลุยไปลุยไป โอ้กรัมแรกเสียดายน่าจะทำได้เยอะกว่านี้นะอ๋อสวัสดีด้วยครับขอบคุณครับคุณชอปเปอร์นะครับผม up to you นะครับผมสวัสดีด้วยครับขอบคุณที่กดถูกใจนะ ไปไป โหดูดิ เนี่ยวิ่งยิงวิ่งยิงแบบทำเวลานะ วิ่งยิงวิ่งยิงแบบอ่ามาแล้วมาแล้วอันแรกอันแรกอันแรกของเรามาแล้วได้อยู่ได้อยู่ โอเคอันที่สอง เท่าไหร่วะ สามนาทีไว้สามนาทีสองอันถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่ มาหน่อยไว้มาหน่อยไว้มาหน่อยไว้ อืมมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเพื่อนสวยๆไป คืออัดคลิปอย่าให้เสียชื่อหน่อยเดี๋ยวเอออัดคลิปลงอ่ะโหอัดคลิปลงช่องก็ต้องแบบ drop แบบฟูๆหน่อยเดหนู เออต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ อ่าโอเค buff ก็หมดแล้วนะ โอเค มามาแล้ว โอเค buff แรกหมดแล้วนะครับผมก็เป็นสิบห้าทีแรกของกรรมที่สองนะ อ่าโอเคก็สี่สิบห้าทีแหละแต่รอบเนี้ยกรรมกาสิบห้าสิบห้านาทีแรกของกรรมที่สองเนี่ย โหได้เยอะนะ ได้เยอะอันนี้ก็สิบสองอันแล้วอะจากกรรมที่แล้วทั้งกรรมเลยได้แค่สิบสี่นะอันนี้แค่ครึ่งเดียวของกรรมได้มาสิบสองแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสิบห้าที ต่อจากนี้กันเลยนะ โอเคมาดูสิบห้าทีกรรมที่สองนะว่ามันจะทักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักเกิน โอเคว่ากรรมนี้น่าจะได้เยอะอยู่กรรมนี้โอเคอยู่
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's
มันกระตุกกระตุกหน่อยๆวะ
Making our Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
เฮ้ยเงียบเลยนะ เงียบเลยนะบัฟสองเงียบเลยนะ
Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging.
โอเค มาเว้ย มาเว้ย มาเพิ่มเว้ย มาเพิ่มอันหนึ่งเว้ย
It's just Gonna be you and me. By the fire, how it's supposed to be. Making our Christmas memories. I've been hold you close, forget about everything else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. A snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands, keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we
มา มาเพิ่ม มาเพิ่ม
And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire.
สวย อ่ะสวย ต่อเนื่องกันไป
'Cause all I want with you, I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Ooh. Making plans for what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. Just wanna hold you close. You know the stars shining just for you. Let's take a walk and we can follow
อืม กำนี้เอาเรื่องอยู่นะ
till we reach a place we can stay.
กำนี้ขึ้นแถวที่สองอะนะ สิบหกอันแล้วนะ เผลอๆมียี่สิบ เผลอๆมียี่สิบ สี่สิบวิ น่าจะพอดี น่าจะพอดีกัน คือผมได้สิบแปดอันแล้วว่า จะแตะยี่สิบอันแล้วว่า มันไม่ drop แล้วว่ะ มันไม่ drop แล้ว มันไม่ drop แล้ว มันไม่ drop แล้ว โอ้โห สิบเก้าอัน เอ้ย มาหน่อยเว้ย ยิงธรรมดามาหน่อย โอ้โห ผมว่าไม่แตะยี่สิบอันนะ หมดกรรมแล้วว่า โอ้โห แตะยี่สิบอันดิ โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห เอาหน่อย เฮือกสุดท้าย หมด เกือบแตะยี่สิบอันเลยนะ เกือบแตะยี่สิบอันเลยนะ กำกำที่สองเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สอง สองกำนะ สองกำ หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็กำแรกเนี่ยได้มาสิบสี่อัน กำที่สองได้มาสิบเก้าอันนะครับผม กำที่สองค่อนข้างที่จะ drop ดีกว่านะ โอเค ก็ ได้หมดเท่าไหร่ คือขยะไม่ได้เก็บนะ เพราะว่าไม่ได้มีราคาเลยนะ ขยะชิ้นอื่นๆ โอเค สิบสี่กับสิบเก้านะครับผม ก็รวมกันเป็น สามสิบสามชิ้นนะครับผม ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ อ่ะ ใช่ปะ เอ้ยมันเท่าไหร่วะ สิบเก้า สิบเก้ากับสิบสี่ สิบเก้ากับสิบสี่ก็สามสิบสามป่ะ ถูกแล้วป่ะ อ่ะเจ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม โอเคก็สามสิบสามชิ้นนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสองกัมกับ อ่า Goblin Archer นะสองกัมล่า ไอคอมสี่รูนะครับผมก็ได้มา สามสิบสามชิ้น ใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะ กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับผม โอเค ส่วน อ่า ใครมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ก็สามารถ อ่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ